บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องจะมาเล่า ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบว่าเวอร์วังอลังการมากเลยนะ คนไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะ ผมก็เอาว่าเล่าว่าเป็นอุทาหรณ์เป็นข้อคิดแล้วกัน ว่ามันมีเรื่องราวแบบเนี้ยที่เขาเล่ากันมา เป็นเรื่องราวของซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง เขาเล่าว่าไง เขาบอกว่า ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งอ่ะครั้งหนึ่งอ่ะ ท่านก็เดินทางท่ามกลางทะเลทรายนี่แหละ ท่านเดินทางไปคนเดียว ท่านเป็นพ่อค้านะขายของท่านก็ไปกับสัมภาระของท่านอ่ะสินค้าของท่านอ่ะไม่แน่ใจว่ามีอูฐหรือว่าไปด้วยกับสัมภาระตัวเองแบกไปเนาะ ท่านก็เดินทางไปคนเดียว ปรากฏว่าที่เปล่าเปลี่ยวแห่งหนึ่งท่ามกลางทะเลทรายนี่แหละ มันก็มีคนดักปล้น คนหนึ่ง ดักปล้นสินค้า มีอาวุธเลยมีดาบมีอะไรนี่แหละเขาเนี่ย ก็ดักปล้น แล้วเขาก็บอกว่าไง เอามีดดาบชี้เลย ไอ้ชายคนนั้นบอกไง บอกว่า ปล่อยฉันไปเถอะเอางี้เอาสัมภาระเอาของไปเลยสินค้าเนี่ยเอาไปได้หมดเลยแต่ว่าอย่าฆ่าฉันเลยอย่าฆ่าฉันเลย ไว้ชีวิตฉันเถอะไอ้โจรเป็นไงไอ้โจรก็บอกว่าไม่ได้ ถ้าปล่อยเจ้าไปอ่ะเจ้าก็ไป ฟ้องคนอื่นฟ้องทางการแล้วฉันก็ซวยดิก็เจ้าเห็นหน้าฉันแล้วไง ฉันเนี่ย จะเอาของของเจ้าเนี่ยแหละ แล้วก็จะฆ่าเจ้าด้วยไอ้โจรบอกงี้เลยมันโหดไงมันก็จะฆ่าทีนี้ ซอฮาบะห์ท่านนั้นเป็นไง บอกว่าโอ้โหขอร้องยังไงก็ไม่ได้ผลใช่ไหมเขาบอกงั้นขออย่างนึง ขอฉันละหมาดก่อน2 รอกาตเองแล้วจะฆ่าก็ฆ่า นี่คือซอฮาบะห์ ปรากฏว่าเป็นไงโจรก็บอกว่าเอ้า แล้วแต่มึงประมาณนี้คือมึงจะละหมาดก็ละหมาดเดี๋ยวมึงละหมาดเสร็จเดี๋ยวกูฆ่าเลย รอฆ่าแล้วเขาถือดาบอยู่แล้ว ปรากฏว่าซอฮาบะห์ท่านนั้นก็แบบไปอาบน้ำละหมาดมาละหมาด แล้วท่านก็ละหมาด แล้วเป็นไง ในละหมาดท่านก็ดูอา แล้วท่านก็ดูอาตอนที่ท่านสุญูด อัลลอฮ์บอกว่าไงอัลลอฮ์บอกว่า บ่าวของพระองค์เนี่ยอยู่ใกล้พระองค์มากที่สุดตอนไหนตอนที่สุญูดต่ออัลลอฮ์ตอนที่ก้มลงกราบอัลลอฮ์เนี่ยคือตอนที่เขาอยู่ใกล้อัลลอฮ์มากที่สุดดังนั้นเวลาเราอยากจะดูอาอะไรนะ ก็ดูอาตอนที่สุญูดเยอะๆนึกในใจนะไม่ต้องพูดออกมาเดี๋ยวคนข้างๆได้ยินนะ ทีนี้เขาก็ ละหมาด และเขา ขอดูอายังไง ทีนี้เขาก็เริ่ม ขอดูอาด้วยกับการนำพระนามของอัลลอฮ์ ที่มี99พระนามอ่ะเป็นพระนามที่ไพเราะทั้งนั้นเลยอัลลอฮ์บอกเวลาอยากจะขอเรื่องอะไรเนี่ยก็พยายามหาพระนามที่มีความหมายใกล้เคียงกับสิ่งที่เราจะขอเนี่ยแล้วก็มาขอเช่นอะไรเราอยากขอริสกีแล้วก็ ยารอซากโอ้พระเจ้าผู้ทรงประทานปัจจัยชีพประทานริสกีอย่างเงี้ย ยารอห์มานโอ้พระเจ้าผู้ทรงเมตตา อะไรก็ได้พระนามของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ ชอบแล้วมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรากำลังจะดูอานะครับ เขาก็ไปนั่นก็สรรเสริญนะครับ สรรเสริญอัลลอฮ์ สรรเสริญสิ่งที่ดีสิ่งที่งดงามกับอัลลอฮ์เนี่ยนะดูอาพวกเนี่ย เวลาเราดูอาเนี่ยพยายามนะ สรรเสริญอัลลอฮ์ นะครับ แล้วเขาบอกอะไรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ยามุกีซุอากิซนียามุกีซุอากิซนียามุกีซุอากิซนี ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ยาอัลลอฮ์และก็อะไร โอ้พระเจ้าผู้ทรงช่วยเหลือ ผู้ทรงปกป้องคุ้มครองได้โปรดปกป้องคุ้มครองแล้วก็ช่วยเหลือเขา นะเขากล่าวดุอาของเขาประมาณนี้ นะครับอยู่ดีๆเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของม้าเนี่ยวิ่งมาอย่างรวดเร็วเลยป๊บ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 เป็นไงเสียงฝีเท้าเนี่ยมาจากด้านหลังนะที่เขาละหมาดเนี่ยเสียงฝีเท้าม้าวิ่งมา เสร็จปุ๊บ ไอเสียงดาบนะชัก ขึ้นมาแล้วก็ฟันคอของไอ้โจรน่ะที่ยืนคุมเขาอยู่ข้างหน้าเนี่ย ฟันคอขาดเลย ไม่รู้ใครที่ไหนไม่รู้ควบม้ามาอย่างเร็วเลยแป๊บเดียวเองฟิบแล้วก็เอ้าดาบฟันคอเปิบขาด ไอ้ชายคนนั้นเป็นไงละหมาดเสร็จก็ไปเลยรีบวิ่งไปกอดเลยบอก อ๋อมาชาอัลลอฮ์ท่านเป็นใครท่านมาจากไหนเนี่ยทำไมท่านถึงมาช่วยฉันได้เนี่ย นี่เขาถามชายคนนั้น รู้ไหมชายคนนั้นตอบว่าอะไร เขาบอกว่าเขาคือมาลาอิกะห์ เมื่อท่านดูอาเนี่ย ครั้งแรกที่ท่านดูอาเนี่ย มาลาอิกะห์ทั้งหลายเนี่ยได้ยินกันหมดเลย ดูอาของเขาเนี่ยในสุญูดเนี่ย แล้วเมื่อเขาดูอาอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่า ชั้นฟ้าน่ะ สั่นไหวเลย ด้วยกับดูอาของเขาอะ แล้วพอเขาดูอาครั้งที่สาม เขาบอกว่าเขาเนี่ย คือมาลาอิกะห์ คนแรกซึ่งเขาเป็นมาลาอิกะห์จากชั้นฟ้าชั้นที่สี่นะที่เขาบอก เป็นมาลาอิกะห์ท่านแรกที่รีบรุดแข่งกับมาลาอิกะห์ท่านอื่นๆเนี่ย ไปหาอัลลอฮ์และเขาคือคนแรกที่ชนะก็คือไปหาอัลลอฮ์ได้และขอต่ออัลลอฮ์ว่าไง ยาอัลลอฮ์ ส่งฉันไปช่วยเขาเถอะ แล้วอัลลอฮ์ก็อนุญาตและเขาก็เลยได้มาช่วยชายคนนี้แหละ นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อหน่อยนะ แต่ผมหวังว่ามันจะมีบทเรียนกับพวกเราแล้วผมจะบอกว่าเป็นยังไงบ้างบทเรียน เรื่องแรกเลยคือมาลาอิกะห์แปลงกายเป็นมนุษย์ได้นะอันนี้มีในหลายหะดีษอยู่แล้วนะครับ มีซอฮาบะห์หลายท่านก็เคยเห็นมาลาอิกะห์ที่แปลงกายมาเป็น มนุษย์นะครับ ต่อมาเรื่องการที่มาลาอิกะห์มาช่วยมนุษย์หรือมาฆ่ามนุษย์มีนะไหมมีไหม มีนะ ในสมัยนั้นสงครามบาดัรอ่ะ อัลลอฮ์ส่งมาลาอิกะห์มาช่วยมุสลิมสู้รบ กับพวกผู้ปฏิเสธศรัทธากับกาเฟร แล้วก็เป็นไง มีหลายคนเห็นเลยเป็นกองทัพของชายชุดขาวที่มาช่วยเขาสู้รบเก่งมากเลยเก่งกว่ามนุษย์อีกมาลาอิกะห์ไง สู้เก่งมากเลยหรือบางซอฮาบะห์บอกว่าไง เขาเกือบจะโดนฆ่าหรือโดนอะไรแล้วก็เหมือนมีชายชุดขาวเนี่ยมาปกป้องเขาไว้ทัน ในสงครามอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องในสงครามนะที่เกิดขึ้น ต่อมาผมอยากจะฝากทุกคนอีกหะดีษหนึ่ง นะครับแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยมาเล่ารายละเอียดหะดีษนี้ด้วยกัน ก็คือหะดีษที่บอกว่า เมื่ออัลลอฮ์รักใครคนหนึ่ง มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา อินนัลลอฮะยูฮิบบุลฟุลาน เมื่ออัลลอฮ์รักคนคนหนึ่งฟุลานคนคนหนึ่งอ่ะ อัลลอฮ์ก็จะบอกกับญิบรีลเนี่ย โอ้ญิบรีล ฉันน่ะรักไอ้คนคนเนี้ยไอ้ตานี่ไอ้วอเนี่ย ฉันรักเขาบอกชื่อเลยนะไม่รู้ใครอาจจะเป็นคุณนะที่ฟังอยู่นะเป็นไง แล้วญิบรีลอัลลอฮ์บอกญิบรีลเพื่ออะไร เจ้าจงรักเขาด้วยอัลลอฮ์บอกให้ญิบรีลน่ะรักคนคนนั้นที่อัลลอฮ์รักด้วย แล้วเป็นไงพอญิบรีลรู้เป็นไงญิบรีลก็รักคนคนนั้นแล้วเป็นไงญิบรีลจะไปป่าวประกาศทั่วบรรดาชั้นฟ้าเลยให้กับมาลาอิกะห์บรรดามาลาอิกะห์บอกว่าอะไร โอ้บรรดามาลาอิกะห์อัลลอฮ์รักบ่าวคนนั้นน่ะ หรือดังนั้นน่ะเจ้าก็จงรักเขาด้วย ดูสิ อัลลอฮ์ บอกญิบรีลให้รักเขาแล้วญิบรีลก็ไปบอกมาลาอิกะห์เป็นไง บอกให้มาลาอิกะห์รักเขาด้วยแล้วเป็นไงบรรดามาลาอิกะห์ก็รักเขา นี่ไงเหตุผลพอมาลาอิกะห์รักเขาเป็นไงมาลาอิกะห์ก็จะคอยดูเขาคอยมองเขาคอยช่วยเหลือเขาคอยปกป้องเขา เพราะมาลาอิกะห์รักเขาไง แล้วเราอยากเป็นไหมล่ะคนที่อัลลอฮ์รักคนที่ญิบรีลรักคนที่บรรดามาลาอิกะห์รักเนี่ยอยากเป็นไหม แล้วไม่พออัลลอฮ์บอกไงอัลลอฮ์จะทำให้คนบนพื้นโลกเนี่ย ดุนยาเนี่ยรักเขาด้วย เคยเห็นไหมบางคนที่อัลลอฮ์เขาดีจังเลยอ่ะ คือแค่เห็นก็รู้สึกรักเขาแล้วอ่ะ คนคนนั้นเนี่ยไม่ทำไมเขาดูอเลมดูแบบเฮ้ยดูเป็นคนดีจังอ่ะ แค่เห็นน่ะออร่ารัศมีความดีของเขามันออกมันทำให้เรารู้สึกรักเขา นะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ทำ แล้วเราอยากเป็นไหม นะ ไม่ต้องพยายามทำให้มนุษย์รักนะทำให้อัลลอฮ์รักก่อนแล้วพออัลลอฮ์รักเป็นไงเดี๋ยวอัลลอฮ์ทำให้ทุกสรรพสิ่งอะรักเขาเองนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมฝากทุกคนนะครับใช้ชีวิตให้ดี เป็นบ่าวที่อัลลอฮ์รักให้ได้ ทำเยอะๆเดี๋ยวผมจะมาเล่าหะดีษที่บอกว่าเอ้ยทำยังไงล่ะอัลลอฮ์จะรักเนี่ยและถ้าอัลลอฮ์รักเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนั้น ชีวิตเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอินชาอัลลอฮ์นะสำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์